สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแสดงเคล็ดลับการใช้ prompt ของ Gen AI เพื่อช่วยในการทำการตลาดของผมนะครับ ถ้าคุณใช้ Gemini ใช้ ChatGPT วันนี้ผมโชว์ prompt เลย คุณสามารถเอา prompt เนี้ยไปใช้ได้เลย เพื่อจะช่วยในการคิดกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณนะครับ ในเชิงการตลาดเนี่ยเวลาเราจะทำการตลาดทำโฆษณาเจาะหากลุ่มเป้าหมาย เราต้องคิด Customer Persona หรือลูกค้าสมมุติขึ้นมา คราวนี้ผมคิดว่าเครื่องมือเจ้า Gen AI ตัวนี้มีประโยชน์มากเลยที่จะช่วยเราในการหาไอเดียเกี่ยวกับ Customer Persona ผมก็เลยไปค้นหาข้อมูลว่าจะเขียน prompt ยังไง เพื่อจะให้เขาคิด Customer Persona ได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ ผมทำออกมาแล้วผมคิดว่ามันดี วันนี้ผมเลยมาโชว์ ง่ายๆเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ มาโชว์ prompt ให้คุณเห็นเลย คุณอาจจะเอาไป Copy แล้วไปใช้ลองดูนะครับ ผมใช้ใน Gemini มันโอเค ผมคิดว่ามันเป็น prompt ที่ใช้ได้ Gemini ChatGPT นะครับ มาดูได้เลยครับ วันนี้ผมเลยทำออกมาเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูในสไลด์นะครับ แล้วคุณอาจจะลองกดหยุดดูแล้ว Copy พิมพ์เอานะครับ วันนี้ผมเอา Customer Persona โดยใช้ Gen AI ปกติผมใช้ ChatGPT กับ Gemini นะครับ และนี่แล้วแต่ว่าคุณถนัดตัวไหน ผมบอกว่าการใช้ Gen AI ช่วยงานด้าน Marketing ในการ brainstorm ค้นหากลุ่มลูกค้าเป้าหมาย โดยการเขียน prompt เฉพาะเพื่อหา Customer Persona prompt ของผมแบ่งเป็นส่วนๆแบบนี้เลยครับ จริงๆ มันเป็น prompt ยาวนะ แต่ผมตัดเป็นส่วนๆให้คุณเห็น ผมอาจจะอ่านแต่อ่านไม่หมดนะครับ เพื่อให้คุณคุณเข้าใจก่อน ส่วนแรกของผมคือคำสั่งและรายละเอียด ผมบอกว่าผมเป็นนักการตลาดดิจิทัล ผมคือบริษัท SME Jump นะครับ ให้บริการเกี่ยวกับการตลาดธุรกิจทำการตลาดให้กับธุรกิจ ผมผมก็อ้างด้วยว่าเข้าไปศึกษารายละเอียดของ smejump ได้ที่เว็บไซต์นี้เพื่อจะให้ไอ้เจ้า Gen AI เข้าไป แล้วผมก็สั่งเขาเลยฉันต้องการสร้าง Customer Persona ที่แม่นยำเพื่อช่วยให้ฉันเข้าใจกลุ่มเป้าหมายได้ดีขึ้น แล้วก็วางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดที่มีประสิทธิภาพ แล้วผมก็สรุปว่าอยากจะโปรดช่วยสร้าง Customer Persona โดยมีรายละเอียดแบบนี้ เห็นไหมครับ ถ้าคุณดู prompt ของผม prompt ผมจะไม่สั้นนะครับ จะยาวแล้วก็เป็นเป็นเป็นขั้นเป็นตอน นี่เป็น prompt นะครับ ส่วนแรกของ prompt ส่วนที่ สอง ของ prompt ผมจะใส่รายละเอียดว่า Customer Persona อะไรที่ผมต้องการ ส่วนแรกผมคือข้อมูลประชากร ภาษาอังกฤษ demographics ผมก็ข้อมูลประชากรให้เขาไปหามาคิดให้ ขออยากได้อายุเพศสถานที่ระดับการศึกษาอาชีพรายได้เห็นไหมครับ นี่เป็น prompt นะฮะ เขียนยาวมา แล้วก็ส่วนต่อไปใน customer persona ผมผมต้องการความสนใจแล้วก็ไลฟ์สไตล์ผมก็เขียนเลยเนี่ยความสนใจไลฟ์สไตล์แล้วผมก็เขียนเลยความสนใจประมาณ สามถึงห้า ความสนใจ แล้วผมก็ยกตัวอย่างให้ prompt เห็นด้วย ให้ Gen AI เห็นด้วย การท่องเที่ยวเทคโนโลยีอาหารแฟชั่นแค่ยกตัวอย่างเพื่อให้เขาไปคิดมา คิดมาตามตามตัวเบอร์หนึ่งของผมแล้วว่าธุรกิจของผมคืออ่าเป็น Digital Marketing Agency เนี่ยแล้วอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมการใช้ออนไลน์ และอันต่อไปคือความต้องการและปัญหาไอ้นี่มันเป็น section ของ Customer Persona ที่เราอยากได้รายละเอียดพวกนี้เพื่อเราจะทำความเข้าใจลูกค้าได้มากขึ้น ผมก็ใส่เลยเพราะสมัยใหม่เราไม่ได้ไป target แค่ไลฟ์สไตล์แล้ว บางทีเราต้องดูความคาดหวังเขาดูปัญหาเขาเพื่อเราจะได้นำเสนออะไรเขียนแคปชั่นอะไรที่มันตรงมากขึ้น ผมก็บอกให้ให้ Gemini หรือ Gen AI ช่วยคิดหน่อยว่า ความต้องการและปัญหาของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายผมมีอะไรบ้าง ผมก็เขียนเลยความต้องการ สิ่งที่ลูกค้าต้องการจากผลิตภัณฑ์และบริการปัญหาของลูกค้าที่เผชิญอยู่ นะครับผมตั้งใจทำเป็นสไลด์ให้มันใหญ่ ๆ แทนที่จะเปิด prompt ให้คุณเห็นเลยเพราะมันจะดูยาก คุณสามารถจะดูแล้วก็เอาไป Copy ได้เลยนะครับ เป็นประมาณแบบนี้นี่เป็น section ของความต้องการและปัญหา เสร็จแล้วเช็คเช็ค section สุดท้ายของผมคือสรุป ผมก็สรุปอีกครั้งหนึ่งเพราะมัน prompt ผมมันยาว โปรดสร้าง Customer Persona ที่มีรายละเอียด แล้วก็สมจริงที่สุด เท่าที่เป็นไปได้รวบรวมรวมถึงตั้งชื่อ Persona ด้วย เพราะ Persona ที่ดีมันควรจะมีชื่อเพื่อเราจะได้เข้าใจมากขึ้น แล้วเราถ้าเราทำงานกันหลายคนเราพูดถึงชื่อชื่อเนี้ยก็รู้เลยเป็น Persona อะไร เพื่อให้ฉันสามารถนำไปวางแผนกลยุทธ์การตลาดอย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือ prompt นะครับ คุณถ้าเขียนออกมายาวถ้าคุณเชื่อผมนะ Copy แล้วปรับแต่งตามคุณได้ นี่คือ prompt ผมยาวขนาดนี้ เสร็จแล้วเนี่ยผมเอาไปใส่ใน Gemini นี่คือ prompt ที่ผมเล่าให้คุณฟังตะกี้นี้ section หนึ่งเห็นไหมครับ section สองของผมนี่คำสั่งนะนี่คือ สอง นี่คือ สาม เห็นไหมครับ นี่คือ สี่ นี่คือ ห้า แล้วก็สรุปเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เคาะเลย เขาก็ออกมาเลยเห็นไหมครับ เขาจะใช้การประมวลผลระดับหนึ่งก่อน เขาบอก customer customer persona ของ smejump เขาตั้งชื่อให้ด้วย customer persona อันแรกชื่อคุณสุรีเห็นไหมครับ อย่างน้อยมันมันไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ หรือคุณต้องมานั่ง brainstorm กับทีม ผมสามารถจะอยู่คนเดียวแล้วก็คิดขึ้นมาได้เลย แล้วผมค่อยนัดประชุมกับทีม ถ้าผมมีทีมงานหลายคนเพื่อจะมามามาปรับแต่งอีกก็ได้เห็นไหมครับ เพศอะไรอยู่จังหวัดไหน ผมก็เขา target กรุงเทพเมืองใหญ่ การศึกษาน่าจะปริญญาตรีลูกค้าผมมาแน่นอน เป็นเจ้าของอาชีพเป็นเจ้าของธุรกิจ SME เห็นไหมครับ รายได้ สามหมื่นถึงแสนหนึ่งโอเค แล้วก็บอกความสนใจไลฟ์สไตล์คืออะไรเห็นไหมครับ ธุรกิจการตลาดออนไลน์เทคโนโลยี อย่างน้อยผมได้ไอเดียอะไรบางอย่าง นะครับ ความต้องการต้องการเพิ่มยอดขายแน่นอน ต้องการสร้างแบรนด์ ต้องการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ปัญหาคือขาดความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการตลาดออนไลน์อ๋อนี่คือลูกค้าในฝันผมเลย มีความต้องการแต่ทำยังไม่ค่อยได้เนี่ย ผมจะได้ไปเสริมในจุดที่เขามีปัญหาเห็นไหมครับ ไม่มีเวลาหรือทรัพยากรในการทำการตลาดด้วยตัวเอง มีงบจำกัดอ่า ไม่แน่ใจว่าจะเลือกบริการไหนดีเพราะยังไม่เชี่ยวชาญอ่าโอเค ผมก็จะได้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็มีแรงจูงใจอะไรเห็นไหมครับ แล้วผมก็สามารถเขาก็จะออกมาให้ได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยพอเขาคิดออกมาบางครั้งเขาคิดให้คนสองคน ถ้าผมรู้สึกว่ามันมันใช่ ผมก็จะ feedback ไปบอกเขาว่าช่วยคิดเพิ่มหน่อย ผมอาจจะชมว่าดีมาก ข้อมูลตัวนี้ดีเลยคิดให้เพิ่มอีก สอง อัน ผมบอกเขาเนี่ยเพิ่มอีกสอง Persona เลย ก็คิดออกมาให้ ตอนนี้เขาตั้งชื่อคุณนัทเห็นไหมครับตะกี้เป็นธุรกิจ SME ตอนนี้เขาเลยมา Persona ใหม่เป็นคนที่สตาร์ทอัพไฟแรง อายุก็ลดลงหน่อย ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ก็เป็นไอเดียที่ดีเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นอาชีพก็คือยังก่อตั้งสตาร์ทอัพอ่าคนเหล่านี้ก็น่าอาจจะเป็นกลุ่มเป้าหมายอีกอีกอีกกลุ่มหนึ่งของผมก็ได้ เพราะเขามีมีเทคโนโลยีเขามีpassion เขาต้องการอะไรที่รวดเร็ว แล้วก็อาจจะต้องการสร้างแบรนด์เห็นไหมครับยังแล้วก็มีอีกคนหนึ่ง e-commerce คนขาย e-commerce คุณพิมพ์ สามสิบถึงสี่สิบ ก็ไล่มาแบบนี้ แต่ประเด็นของวันนี้คือผมอยากจะโชว์คุณ prompt ที่ผมใช้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ ผมเห็นว่าในความคิดของผมนะ Gen AI หรือ Generative AI เนี่ย สิ่งที่เหมาะที่สุด สิ่งที่เหมาะระดับหนึ่งก็คือการช่วยคุณคิดในข้อมูลเกี่ยวกับการตลาดนั่นเอง แล้วผมก็คิดว่า Customer Persona ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถใช้ Gen AI ได้อย่างมีประโยชน์ช่วยในการทำการตลาด ผมเลยทำ prompt ตัวนี้ออกมานะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ผมทำเรื่องคอนเทนต์เกี่ยวกับ Gen AI ทุกอาทิตย์นะครับ ถ้าคุณสนใจกดติดตามได้เลย แล้วพบกันใหม่ครับ